สวัสดีจ้ะพี่น้องสุผู้สุคน อันมื้อนี้หาสามีข่อยค่ะอยากออกไปกินข้าวข้างนอกจ้ะ ข่อยก็ว่าไปก็ไป ไปกินแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนผัด ยังบ่ทันได้เดือด ข่อยหิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย สั่งก้อยมาทันทีเลยจานหนึ่ง กินกับข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งจ้ะผู้เดียว สามีก็นั่งเบิ่งข่อยทางข้างหั้นล่ะจ้ะ ข่อยก็บ่สน คุยเอาคุยเอา ม้วนผักโหระพาใส่คำใหญ่ๆ กินปานอยู่เรือนเจ้าของจ้า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย หิวข้าว พนักงานเสิร์ฟเขาก็ถาม พี่แซ่บบ่ แซ่บจ้าข่อยว่า เพราะว่าพี่หิวข้าวก็แซ่บอีหลีจ้ะแซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินก้อยแบบนี้ดิบ ก้อยดิบแบบนี้เหิงแล้วจ้ะ กินไปเว้ากับสามีไปจ้ะ สามีก็ว่า โอ้ เธอนี่เนาะโพดเหลือเนาะถ่ายวิดีโอนี่ บ่ได้สนข้อยเทิงกิน ตั้งกล้องไว้ก็กินเนาะอยากให้ซุมเจ้าได้เบิ่งนำเนาะพี่น้อง อื้อ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยกินข้าวข้อย จกเอาจกเอาข้าวในติ๊บนะจ้ะ ข้าวเขาเจ้าคักคักพี่น้อง เขาเจ้าอั่นตำน้ำใบเตยจ้ะ แล้วก็เอาน้ำสีเขียวใบเตยมาหม่าข้าวบ่หรือแนวใด หอมกลิ่นใบเตยแรงแท้พี่น้อง สีเขียวนะจ๊ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง อื้อ คุยเอาคุยเอาคำบักใหญ่ เบิ่งข้อยสิโมมบักเขือให้ซุมเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อือ บักเขือหน่วยหนึ่งข้อยกัดสองคำจ้ะ เทิงกินเทิงเบิ่งคน คนก็หลายแขกก็เต็มร้านจ้ะ มีนักดนตรีนักร้องมาร้องเพลงให้ฟังพร้อมจ้ะ อืม เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย สามีอยากออกไปรับลมชมบรรยากาศข้างนอก ไปก็ไปข้อยว่า อื้อ ข้อยอยากไปอยู่แล้วข้อยคร้านเฮ็ดกับข้าวจ้ะ คุยเอาคุยเอา พนักงานเสิร์ฟเขาก็มาถามแซ่บบ่พี่ แซ่บจ้ะข้อยว่า แซ่บอีหลีเนาะพี่น้อง อื้อ เบิ่งดูพู้แซ่บแฮงจ้ะ กินคำใดก็หวานต้วยต้วยลงจ้ะพี่น้อง คำคนกินแซ่บเนาะจ้ะ กินกับหยังก็แซ่บ กินข้าวโรยเกลือซื่อๆก็แซ่บ คันคนกินข้าวแซ่บเนาะจ้ะ จ้ำน้ำปลาก็แซ่บ ข้าวในดอกจ้ำน้ำปลา จ้ำปลาแดกก็แซ่บ คาวเดียวพี่น้องเอ้ย จานนี้เบิดในพริบตา ผักก็ม้วนใส่ม้วนใส่จ้ะ แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง ข้อยละลืมถามเขาอันสูตรเขาเจ้าอันแช่ข้าวเป็นสีเขียวจ้ะพี่น้อง สีงามหอมกลิ่นใบเตยแท้จ้ะ มีกระเทียมพร้อมเทิงบักพริก เขาเจ้าให้ผักมาตะกร้าหนึ่งจ้ะพี่น้อง กินเบิดข้อยเทิงกะหล่ำเทิงผักกาดเทิงบักแตงบักเขือบักเขือ อั่น บักถั่ว บักพริก กระเทียม จับใส่ใส่ปาก แซ่บแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้สนใจนำไผ เบิ่งคนย่างกายไปกายมาจ้ะ เบิ่งนักร้องร้องเพลง เบิ่งพนักงานเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารจ้ะ ร้านเปิดใหม่จ้ะพี่น้อง ก็เลยพาเพิ่นไปลองเบิ่งจ้ะ ก็แซ่บอยู่จ้ะ คุยเอาคุยเอาคำข้าว แซ่บหลายแฮงพี่น้องเอ้ย สามีเลาก็นั่งกินแจ่วฮ้อนของเลาอยู่ทางข้างข้อยล่ะจ้ะ คุยเอาคุยเอา คาวเดียวพี่น้องเอ้ยเบิดข้อยค่ะ คำคนหิวข้าวเนาะจ้ะ เผ็ดเผ็ดขมขม โอ้ ของมักข้อยเลยจ้ะพี่น้อง ก้อยเนื้อนี่ สุดยอดเลยจ้ะ กินอันนี้อิ่มแล้วรอกินแจ่วฮ้อนอีกจ้ะบัดนี้ แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง เบิดข้าวเหนียวติ๊บหนึ่ง บ่เหลือ เหลือแต่ใบตองรองจาน ผักบักพริก แซ่บจ้ะ กินบักเขือเล่นบัดนี้บักเขือ